เอามาซื้อดอกไม้ไปบูชาปู่นำกันเนาะครับเนาะพวงละจักบาทครับ
ดอกไม้พวงละสิบบาทเก้าบาทห้าบาทนี่ค่ะ
นี่ก็เท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
ครับอ๋อดอกไม้นะหลายอย่าง
โอ้ยร้อนจัง
เป็นดอกไม้ดอก
จ้าดอกไม้จ้าสิบบาทห้าบาท
ครับ
ห้าบาทสิบบาทจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ติดตามช่องให้ได้ครับ
ค่ะ ขายดอกไม้จ้า
ช่องแนวทาง
ห้าบาทสิบบาทเก้าบาทจ้ามาไล่สงกรานต์กันนี่จ้า
ครับผม
มาจากไหนจ้า
ครับมาไหว้ปู่ครับแล้วมาซื้อดอกไม้ครับ
แม่ค่ะก็ขายดอกไม้มิแต่คนสวยๆเด้อจ้าเด้อ
<laughs>
อันถึงว่าสีเทาก็หน้าตาก็ดีเด้อจ้า
แมน <laughs> พี่ตาฟูงาม
ใจคือกันบ่เนาะ
มาใช่
อ่าซุ่มขายดอกไม้
ติดตามทางช่องให้เด้อแม่
ค่ะค่ะ
ลูกพระแม่ธรณีพารวย
จ้า
พิมพ์เข้าไปโหลดจะได้ตัวเด็ดๆนะครับ เด้อ
จ้า
ครับรวยใส่สงกรานต์นี่ละเฮาเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
มื้อแลงสิเอาตัวเด็ดมาให้สิไปขึ้นไปเอาอยู่นำครูบาครับเพิ่นสิทำพิธีมื้อแลง
จ้า
ก็เลยมาแวะไหว้ปู่ก่อน
จ้า
มาบอกแม่ค่ะน้ำมือเด้อจ้า
เบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับ
นี่คุณฟังได้ก่อนคะ
ลูกพระแม่ธรณีพารวยกดเข้าไปเลยครับจักบาทเนี่ย
ยี่สิบบาทจ้า
เงินหน่อยปะ
ใส่ถุงบ่คะ
เงินหน่อย
เจ้าบาทก็
บ่ครับบ่ใช่ครับ
ดอกมะลิเจ้าบาทก็ดอก
ยี่สิบบาทจ้ะเก้าบาทจ้ะ
เอาสองพวง
จ้า
มาเอามาสี่สิบเดี๋ยวสิเอาไปใส่รถน้ำ
ค่ะ
ติดตามมาเด้อแม่เด้ออยากได้ตัวดีไปใส่สงกรานต์เฮาครับ ได้ดอกไม้แล้วเฮาก็ขึ้นไปหาปู่ไปไหว้ปู่กันจังค่อยเดินทางต่อแอดมินแอดมินเสิร์ชงวดขึ้นมาเบิ่งกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้สิพาไปหาตัวดีเด้อหาสุขหามัน
อยู่ไส
อยู่บ้านเวิ้นศรี
วัดอยู่วัดป่า
อยู่วัดป่าเวิ้น
ครูบา
อยู่วัดป่าวัดป่าหนองคายหนองคายหนองคาย
ไหว้ปู่ก่อนจังค่อยเดินทางต่อโอ้หนองคาย
มาทางนี้เอาเส้นรถปะ
หึ
เอามาเส้นรถน้ำปะ
นี่เด้เดี๋ยวเอาไปใส่รถอันนึงเด้ขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อเมีย
มันที่นี่ขัน
หึ
เอาขันมันเป็น ขันใส่วงมาเลย
นี่ครับปู ปู่ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธแม่ปทุมมา อธิษฐานมาเด้อ
วัน วันเสียงอยู่บ่
เสียง
ไป
ให้ลูกหลานอยู่ดี ปทุมมา ปันเรามีแห้ง
ครับก็ไหว้ปู่แล้วแล้วเราก็เดินทางต่อนะครับเนาะหนองคาย มื้อแลงก็ประมาณหกทุ่มตีหนึ่งนะครับสิเริ่มครูบาเพิ่นสิเริ่มทำพิธี เอา ตัวดีมาให้สู่พี่สู่น้องเราได้ เสี่ยงได้ นี่ก็ จั่งค่อยลุ้นกันเนาะครับเนาะว่ามันสิ ออกมาในรูปแบบใด ครับมื้อนี้ก็ แดดร้อนครับมื้อนี้ แดดร้อนจน บ่มีฮอดหม้องสิ อยู่หม้องสินี่ครับ เดินทางต่อค่อยไปค่อยนั่น เราก็สิได้ ไปพักผ่อน หลังจากพักผ่อนแล้วก็สิได้ มื้อแลง ก็สิได้ตัวเด็ดเด็ดมาสู่พี่สู่น้องเรา เบิ่ง กินข้าวกับหยังครับ
มาจ้าจ้ากี่ห้องกับส้ม
ครับเชิญแซ่บครับ ถนนคนเดินโอ้ย ของหลายขนาดเลย ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็จั่งค่อยติดตามกันอีกมื้อแลง คลิปนี้ก็เอาเพียงไว้แต่แค่นี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ